ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้โกรธมาก โกรธสื่ออย่างน้อยสองสื่อ New York Times CNN และออกมาประกาศเลยว่าพวกนี้ fake news ถึงขั้นที่บอกว่าเป็นพวกทรยศต่อชาติด้วยซ้ำไป เพราะว่าสื่อสองฉบับ ความจริงมีมากกว่านี้ ได้รับข่าวที่รั่วออกมาจากในกระทรวงกลาโหม ว่าการถล่มโจมตีอิหร่านณสามจุดที่เป็นสถานีนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้น ความเสียหายไม่ได้มีมากอย่างที่ทางทรัมป์และรัฐมนตรีกลาโหมแถลง เพราะว่าทรัมป์ใช้คำว่า obliterate แปลว่าราบคาบสูญสิ้น ไม่เหลือหรอ แต่ว่าข่าวที่ออกมาทั้งตัวรัฐบาลอิหร่านเองก็บอกว่ามันไม่ได้เสียหายขนาดนั้น แต่ที่สื่ออเมริกันบางสื่อเนี่ยได้จากแหล่งข่าวภายในของกระทรวงกลาโหมเองโดยเฉพาะฝ่ายประเมินข่าวกรองบอกว่ามันไม่ได้เสียหายหนักถึงขนาดที่ทรัมป์และพีทเฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมกล่าวอ้าง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องทรัมป์ก็ยั่วบอกเฮ้ยมันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาถล่มทิ้งระเบิดปรมาณูลงที่ฮิโรชิมา นางาซากิ สงครามยุติเลย ครั้งนี้เหมือนกัน ครั้งนี้เราถล่มอิหร่านตรงไอ้สามจุดที่เป็นสถานีนิวเคลียร์ สงครามอิหร่านอิสราเอลจบเลยเห็นไหม นี่ยกตัวอย่างว่าประวัติศาสตร์ในอดีตสงครามโลกครั้งที่สองยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทรัมป์ก็กำลังจะบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมทำประวัติศาสตร์ยุคใหม่ มีหนำซ้ำยังแถลงข่าวให้รัฐมนตรีกลาโหม จอมบูนี่แหละพีทเฮกเซตออกมาบอกว่า New York Times CNN ไอ้พวกสื่อพวกนี้เนี่ยเป็นพวกสปิน เป็นพวกปั่นข่าว จงใจใส่ร้ายเป็นศัตรูมีอคติกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทั้งทั้งที่ว่าพวกนี้พวกสื่อไม่เข้าใจว่าเราโยนระเบิดยักษ์ม็อบที่แปลว่า Massive Ordnance Penetrator คือตัวทะลุทะลวงระเบิดยักษ์ใหญ่ที่แต่ละลูกหนักถึง สามหมื่น ปอนด์แล้วมันเจาะลงไปถึงใต้ดิน พวกสื่อถ้าอยากจะรู้ว่ามันเสียหายจริงหรือเปล่าต้องไปลงดูใต้ดินสิ จะมาคิดเอาเองไม่ได้ แล้วก็ไอ้ที่บอกเป็นข่าวรั่วจากข่าวกรองภายในเนี่ยใคร พวกนี้คือพวกทรยศต่อประเทศชาติหนักหน่วงเลยครับ เพราะว่าบทนี้เป็นบทที่ทรัมป์ต้องการเป็นพระเอก เมื่อ สื่อไม่เดินตาม และสื่อพยายามตั้งคำถามว่า คุณพิสูจน์หน่อยสิ ว่าตกลงมันเป็นจริงอย่างที่คุณว่าอย่างไรมีหลักฐานมีข้อมูลอะไรไหมเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีภาพดาวเทียม จากทางอากาศเท่านั้นที่เห็นเป็นรูๆว่าตรงนั้นน่ะที่เป็นที่เจ้า bunker buster เนี่ย ทะลุทะลวงลงไป แต่ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าลงไปข้างล่างเนี่ยมันไปทำลายอะไรอย่างไรบ้าง ดังนั้นเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นต้องมีการตรวจสอบซึ่งมันไม่ง่ายมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญ และต้องลงไปถึงจุดที่ตั้ง แต่อิหร่านเขาก็ประกาศว่าเขาไม่จับมือกันกับ ไอ เอ อี เอ ซึ่งเป็นสำนักงานว่าด้วยปรมาณูของสหประชาชาติแล้ว เขาบอกว่า ไอ เอ อี เอ เนี่ยมีอคติ ถูกทางตะวันตก กดดันบังคับให้ใส่ร้ายป้ายสีอิหร่าน ดังนั้นก็เลยไม่มีหน่วยงานกลางที่เป็นมืออาชีพที่จะมาพิสูจน์ว่าทรัมป์ถูกหรือข่าวกรองที่รั่วออกมา ถูกกันแน่ แต่ ซี ไอ เอ ซึ่งตอนนี้อยู่ใต้ทรัมป์แล้วเนี่ยก็ออกมาเสียหายเสียหายหนัก เพราะไอ้คำว่าเสียหายหนักกับคำว่าราบคาบกับคำว่าไม่เสียหายเท่าที่ทางการรัฐบาลอเมริกันกล่าวอ้างนั้น มันไปกันคนละทิศคนละทาง เอาเป็นว่าทรัมป์ไม่พอใจถ้า ทุกคนไม่เชียร์เสียงเดียวกันว่าสุดยอดเลยท่าน เพราะว่าทรัมป์บอกว่านี่คือวิธีการได้มาซึ่งสันติภาพ คุณจะต้องใช้กำลังแสนยานุภาพที่อเมริกาประเทศเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้เพื่อบรรลุ สันติภาพ ว่าแล้วทรัมป์ก็บินไปประชุมร่วมกับ ผู้นำนาโต้ summit ที่เนเธอร์แลนด์ และ ก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้บรรยากาศจะดีกว่า ครั้งก่อนๆตรงที่ว่าผู้นำ นา นาโต้นั้นไม่ถกไม่เถียง ไม่หาเรื่องที่จะแย้งกับทรัมป์และทรัมป์ก็ดูเหมือนว่าอารมณ์ดี เพราะว่ารายงานจากประเทศต่างๆของนาโต้บอกว่าอ่าเราจะเพิ่มงบประมาณกลาโหมขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทรัมป์ร้องขอกดดันบังคับแล้วทรัมป์บอกอืมดีมาก แล้วก็ยังพูดทำนองว่าอ่ะ ตกลงสงครามยูเครนเนี่ย ถ้านาโต้ ยืนยันสนับสนุนต่อไปก็น่าจะนำไปสู่จุดที่ยุติได้ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆทรัมป์ก็ตกอยู่ในภาวะที่ตอบคำถามนี้ยากนักข่าวคนหนึ่งลุกขึ้นถามเลย ท่านเคยประกาศว่าท่านจะยุติสงครามยูเครนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนที่ท่านหาเสียง ทำไมวันนี้ผ่านมา ห้า เดือน ห้า วันแล้วยังรบกันอยู่ทรัมป์ยอมรับว่าเฮ้ยมันยากกว่าที่คิด และบอกด้วยว่า ผมมีปัญหากับปูติน แล้วผมก็มีปัญหากับเซเลนสกี้ด้วย แปลว่าทั้งสองคนไม่ให้ความร่วมมือกับทรัมป์อย่างที่ทรัมป์ต้องการแน่นอน แต่ทรัมป์ก็อ้างว่าเฮ้ยผลงานผมมีเยอะกว่านั้นนะ อินเดียปากีสถานผมก็ช่วยไกล่เกลี่ยนะสองประเทศนี้มีอาวุธนิวเคลียร์นี่เขายอม อ้าว แล้วเรื่องตะวันออกกลางไงเห็นไหมอิหร่านอิสราเอลผมก็ทำให้เขาจบได้ แอฟริกาเนี่ยโอ้มีทั้งรวันดาคองโกเขาก็กำลังจะมาลงนามยุติศึกสงครามกัน คล้ายๆกับว่าทรัมป์ยังยืนยันว่าเขาคือ peacemaker เขาคือคนที่สร้างสันติภาพส่วนยูเครนนั้นมันเป็นข้อยกเว้น พวกนี้หัวดื้อพวกนี้เนี่ยไม่ทำตามผมช่วยไม่ได้พวกนี้คือปัญหา ดังนั้นเรายังจะเห็นลักษณะนี้ว่าทรัมป์ต้องใช้ พลังมหาศาลแสนยานุภาพทางทหารเพื่อจะได้มาซึ่งสันติภาพด้วยการทุ่มถล่มโจมตี ผมก็เลย แอบคิดว่าแล้วเกาหลีเหนือเนี่ยคิมจองอึนจะหนาวไหม ถ้าทรัมป์ประกาศเหมือนกับอิหร่านคิม ถ้าอยู่ไม่ยุติหรือเลิกโครงการนิวเคลียร์แล้วก็อยู่อยากเป็นอย่างอิหร่านไหม แต่เกาหลีเหนือนี่เขาไปไกลกว่าอิหร่านเยอะนะครับเขามีอาวุธนิวเคลียร์เขาประกาศชัดเจนเลย มีสองทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งคือ คิมอาจจะหนาวอาจจะต้อง พยายามจะลดโครงการนิวเคลียร์หรือสองซึ่งมีความเป็นไปได้มากกว่าถ้าคิดแบบแนวคิดของคิมคือลุยยิ่งต้องพัฒนานิวเคลียร์เพราะอิหร่านไม่มีนิวเคลียร์หรือช้ากว่า เกาหลีเหนือทรัมป์จึงเล่นถล่มคุณได้แต่ผมมีแล้วทรัมป์ไม่กล้าหรอก นี่ผมมองข้ามมาถึงเกาหลีเหนือเพราะว่าวันๆว่าทรัมป์บอกว่าเขาสงบสงครามอิหร่านได้เขากำลังจะหันมาเกาหลีเหนือเกาหลีใต้หรือเปล่าตรงนี้อย่าพูดเป็นเล่นไปนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าทรัมป์มีเวลาสมาธิที่จะหันมามองเอเชียจากนี้ไปครับ